หลังเลิกการเลิกงานมาเก็บผักเก็บไม้ที่เขาปลูกแบบนี้บอกเลยว่ามีความสุขขนาดเลยครับแทบจะไม่ได้เสียเงินซื้อกับข้าวเลยนะครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับวันนี้หลังเลิกการเลิกงานมาพาพี่ป้าน้องมาจัดเมนูลำๆของใครหลายๆคนนี่ผมจะพาพี่ป้าน้องมาย่างเมนูอีสานแหมแล้วพ่อเฒ่าของผมมีนายกินอาหารเหนือมันแล้วผมก็อยากจะย่างเมนูอีสานให้เขากินพ่องนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ป้าน้องมาจัดอ่อมจิ้นนะไอ้ผักอย่างหลายๆอย่างเลยเด้อบ่เหมือนอ่อมภาคเหนือนะครับก่อนที่จะไปอ่อมจิ้นมาเก็บผักเก็บไม้กันก่อนเลยนะครับหลังจากได้ผักได้ไม้มาเรียบร้อยก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้ด้วยนะครับหลายๆคนนี่อาจจะเสียคนที่ฮักไปก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับบอกเลยว่าครั้งแรกของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับเนาะแผ่นดินไหวขนาดนี้นะผมอยู่ชลบุรีนี่นะผมก็ยังตกใจเลยนะครับพี่น้องหลายๆคนลงคลิปนี่นะน่ากลัวขนาดเลยเนาะที่กรุงเทพนี่นะขนาดผมทำงานอยู่ที่ชลบุรีนี่นะบอกเลยว่าต้องหยุดไลฟ์ผลิตออกไปตั้งนอกเลยนะครับชลบุรีนี่นะโดนแค่น้อยเดียวนะครับเลยว่าเหมือนกรุงเทพนี่นะตัวใครตัวมันแน่นอนนะครับฮกเปียววิทย์เลยผมนะรับตัวผมนี่นะบอลสัญญาณอะไรอย่างครับออกก่อนเลยนะครับถ้าเป็นแบบนี้นะเลยว่าน่ากลัวและเสียใจด้วยนะครับที่นี่ก็มาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับจากล้างกินเสร็จเรียบร้อยมาล้างผักล้างไม้ต่อเลยนะที่เขาเก็บมาวันนี้ก็มีหลายอย่างเลยนะครับผักอีตูมีผักกาดใบชะพูตัวนาได้คือมะเขือเนาะผมจะเพิ่มเติมด้วยหัวฟักยาวลงไปอย่างน้อยนึงนี่บ่มีผักชีลาวก็คงบ่เป็นอย่างเนาะครับเนาะหลังจากนั้นก็ล้างความสะอาดให้ดีๆเลยล้างความสะอาดเสร็จเรียบร้อยก็ไปใส่เด็ดน้ำกันก่อนเลยนะที่นี่ก็มาซอยมาทำจิ้นกันก่อนเลยนะครับจิ้นงัวก็เหลือจากวันนั้นเหมือนกันนะครับช่วงนี้ก็ต้องประหยัดอย่างน้อยนึงนะครับเนาะฟุ่มเฟือยบ่ได้เลยว่าปอเท่าผมอะสดเอาสดเอาเล่นครับแกงเอามันนี่ติดใจขนาดเล่นครับหรือว่าแกไม่ได้กินกับข้าวบ้านแกมื้อบ่ฮู้เนาะอยู่กับผมนี่นะผมอยากแต่อาหารเหนือนะแกเป็นคนกินอาหารเหนือบ่เป็นเลยทุกวันนี้เริ่มเป็นแล้วนะครับกินเป็นบ่เป็นเพราะเขาต้องจำเป็นกินนะมันบ่มีอย่างกินแล้วนะครับเนาะผมอยากแต่อาหารเหนือหลังจากนั้นก็มาซอยผักซอยไม้อย่างหลายๆอย่างเลยนะครับสดเก็บจากสวนแบบนี้ปลอดภัยแน่นอนเลยว่าช่วงนี้ผักอีตูของผมงามขนาดเลยนะครับตัดแบ่งไปให้ปีให้น้องหลายๆคนเลยแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังปงใหม่เห็นแล้วผักอีตูนี่นะมันบ่เหมือนกับกอส้มมันเฮานะครับกินมันจะคนละแบบเลยแต่มันก็ล้ำเหมือนกันนั่นก็มาตำน้ำพริกกันก่อนว่ามีอย่างมาใจมีหอมแดงแล้วก็จะไคร้แล้วก็พริกนะครับนั่นผมจะไปคั่วให้มันหอมๆเหมือนก่อนหลังจากเขาคั่วเครื่องน้ำพริกหอมเรียบร้อยผมจะใส่จีนลงไปเลยลงไปคั่วให้ประมาณนี้เลยนะครับมาคั่วแบบนี้มันก็ครับถ้าคั่วแบบนี้จีนมันจะหอมดีจะคั่วไปสักจะลำนึงครับขาดไปได้คือน้ำล้างโคกเทน้ำล้างโคกลงไปเลยผมจะเติมน้ำเปล่าน้ำสะอาดลงไปอย่างน้อยนึงนะครับจากนั้นจะมาปรุงรสชาติตามใจชอบกันก่อนเลยครับว่ามีอย่างมันใจเกลือชูรสรสดีและอีกอย่างหนึ่งคือน้ำปลาห้านะครับปลาห้าลงไปบอกเลยว่านัวขนาดหลังจากนั้นผมจะใส่ผักที่สุกยากลงไปเลยนะบางสูตรเขาจะมาใส่หัวฟักยาวเหมือนกันนะครับแกงอ่อมแต่สูตรปลาเท่าผมนี่นะใส่หมดทุกอย่างเป็นผักเป็นไม้นี่นะที่ผมจะใส่นี่ผมก็ถามปลาเท่าผมเหมือนกันนะครับบ่ใจว่าผมจะใส่ซุปซีซุปห้านะครับเอาก็ต้องถามเจ้าหินกันก่อนนะครับว่าเขาจะแยกเมนูบ้านเขาเนาะจากนั้นผมจะใส่ผักกาดลงไปเลยนะครับกับผักอีตูหอมเดียวกันเลยหลังจากนั้นจะก้นให้ผักมันยุบกันก่อนเลยเลยว่าแกงอ่อมสดน้ำฮ้อนๆแบบนี้เหมาะขนาดพี่สาวของสาวแมมยังติดใจเลยนะครับที่แรกพี่สาวของสาวแมมทางจะมากินข้าวนะครับเนาะก็หาว่าผมยังกินอีนาบอกเขาไปว่าแกงอ่อมมีนาบอกเลยเขายังบักกลับบ้านเขารอกินเลยนะครับพี่สาวและพ่อเขาเนี่ยเขาจะกินอาหารเหนือบ่ค่อยเป็นเตาใดเหมือนสาวแมมนะครับสาวแมมนี่กินเป็นทุกอย่างเลยครับอาหารเหนือนี่นาสองคนปอลูกเขานั่นก็คอยบ่หานัดเตาได้อาหารเหนือสำหรับตัวผมนี่นะต้องกินนะครับเนาะฮันบ่ได้กินข้าวบ่ล้ำฮันบ่ได้กินอาหารเหนือนี่นามักไข่มักมันล้ำไข่มันมันเนาะว่าอาหารอีสานนี่นะผมกินได้ก็ผมก็กินได้ทุกเมนูนะครับเป็นคนที่บ่เลือกกินอยู่แล้วมักอาหารอีสานนี่มีเมนูอย่างที่ผมบ่มักนี่บ่มีเลยครับผมกินได้ทุกเมนูเนาะมาเป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายครับเหมือนสาวแมมทุกอย่างเลยครับเนาะสาวแมมกินกับข้าวบ้านผมได้ผมก็กินกับข้าวบ้านสาวแมมได้นะครับบอกเลยว่าก้อยอีสานยันตะกอนเนี่ยผมกินบ่เป็นเลยนะครับทำไมถึงกินบ่เป็นมันก็ครับกลัวมันคาวเนาะมันเหมือนน้ำพริกลาบบ้านเฮานะก้อยบ้านเขาเนี่ยเขาจะใส่พริกผงข้าวคั่ว ใส่น้ำป๋าแล้วก็ชูรสแค่นั้นนะครับ ใหม่ๆ นี่ผมบ่กล้ากิ๋นเลยนะครับ ผมกั๋วมันคาว แรกนี่ผมก็ตัดสินใจ๋ลองนะครับ บอกเลยว่าติดใจ๋ สูตรน่ะก็ลำนะครับ บางสูตรก็บ่ลำเด้อ สูตรอุดรนี่นะบอกเลยว่าลำขนาด บ่ว่าต้มว่าก้อยนี่นะผมชอบขนาดเลยนะครับ กิ๋นไปกิ๋นมาผมติดใจ๋เลย ว่าลำเหมือนอาหารเหนือก็มันก็ลำเหมือนกั๋นเลยนะครับ มันก็หอมข้าวคั่วตวย